ซึ่งฟังดูแล้วเหมือนเป็นสิ่งที่เรียบง่ายนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงแล้วทีมคือระบบหนึ่งที่มีพลวัตแล้วก็มีความสลับซับซ้อนในตัวเองสูงครับ แล้วก็จำเป็นที่ผู้นำจะต้องเข้าใจและก็บริหารจัดการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้สำเร็จความล้มเหลวในการทำงานเป็นทีม หรือการที่ทีมไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ ตามความสามารถที่คาดหวังไว้ครับ ในโมดูลนี้เราจะมาดูว่าอะไรคือสาเหตุสำคัญของความล้มเหลวในการทำงานของทีมครับ ปัจจัยที่ทำให้ทีมล้มเหลวอาจมีอยู่สาเหตุหลากหลายประการครับ ไม่ว่าจะเป็นการขาดวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของทีม การกำหนดบทบาทที่ไม่ชัดเจนภายในทีม การขาดการตัดสินใจ การขาดแคลนทรัพยากรในการทำงาน การขาดความเคารพซึ่งกันและกันภายในทีม แล้วก็การมี fixed mindset หรือวิธีคิดที่เป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้และก็การเติบโตของทีม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ ต่อความสำเร็จและก็ความล้มเหลวของทีมคือระดับพลังงานของผู้นำครับ โดยทั่วไปเมื่อกล่าวถึงพลังงานชีวิตแล้ว เราสามารถแบ่งออกเป็นสองรูปแบบ นั่นคือพลังงานบวกแล้วก็พลังงานลบครับ พลังงานชีวิตในตัวบุคคลหนึ่ง สามารถส่งต่อหรือส่งผ่านไปยังบุคคลอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานบวกหรือลบก็ตามครับ ดังนั้นแม้ว่าในบางครั้งผู้นำและทีม อาจกำลังประสบกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือเจอกับปัญหาอุปสรรคในการทำงาน ผู้นำของทีมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานในการขับเคลื่อนการทำงานภายในทีม จึงจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่จะต้องรักษาพลังงานของตัวเองให้อยู่แต่ในแดนบวกมากที่สุด และต้องดึงพลังงานบวกของทีมออกมาให้ได้มากที่สุดเช่นกันครับ The Five Dysfunctions of a Team เรียนรู้ปัจจัยทำลายทีม ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ ห้า ปัจจัยที่เป็นตัวบ่อนทำลายทีมกันครับ เริ่มต้นด้วยปัจจัยแรกคือการขาดความไว้วางใจซึ่งกันและกัน หรือการ lack of trust ต้นเหตุสำคัญของการขาดความไว้วางใจ คือการที่สมาชิกภายในทีม ไม่สามารถแสดงจุดอ่อนของตนเอง แล้วก็เปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาระหว่างกันได้ครับ สิ่งนี้ได้นำมาสู่การสูญเสียเวลาแล้วก็พลังงานภายในทีมเป็นอย่างมากครับ เนื่องจากปัจจัยดังกล่าวทำให้สมาชิกภายในทีม แทนที่จะเปิดเผยตัวตนเองแบบตรงไปตรงมา แต่กลับมุ่งไปที่การแสดงพฤติกรรมในลักษณะของตั้งตนเอง defensive behavior ซึ่งหมายถึงการที่เราทำงานอยู่บนพื้นฐานของอีโก้ของตัวเอง และหรือการพยายามสร้างความชอบธรรมให้แก่การตัดสินใจ หรือพฤติกรรมของตนที่ได้กระทำลงไปแล้วว่าเป็นสิ่งถูกต้อง หรือความต้องการตัวเองในสายตาของผู้อื่น อาทิเรานั้นเก่งฉลาดแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบ การเป็นในลักษณะดังกล่าวส่งผลต่อประสิทธิภาพในการสื่อสาร แล้วก็การทำงานระหว่างกันอย่างมีนัยสำคัญครับ นอกจากนี้สมาชิกในทีมก็ไม่เต็มใจที่จะร้องขอความช่วยเหลือจากคนในทีม หรือไม่เต็มใจที่จะให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายในทีมเช่นกันครับ ปัจจัยที่ สอง คือความกลัวความขัดแย้งครับ หรือ fear of conflict การที่ทีมขาดความไว้เนื้อเชื่อใจ จะนำมาสู่การขาดความสามารถในการแสดงออกหรือการอภิปราย ถกเถียง แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นร่วมกันในประเด็นที่สำคัญ เพื่อพยายามหลีกเลี่ยงสถานการณ์ขัดแย้งครับ ส่งผลให้การทำงานภายในทีมถูกแทนที่ความปรองดองสามัคคีและกึ่งนอกถนัดครับ ปัจจัยที่ สาม คือการขาดพันธสัญญาหรือ commitment ระหว่างกัน lack of commitment สืบเนื่องจากปัจจัยก่อนหน้าครับ ว่าด้วยเรื่องของความกลัวแล้วก็การพยายามหลีกหนีสถานการณ์ขัดแย้งภายในทีมนั้น สิ่งนี้ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญต่อการสร้าง commitment ระหว่างกันในการทำงานร่วมกันครับ การปราศจากความขัดแย้งหรือการถกเถียงกันภายในทีม ส่งผลให้การสร้างพันธสัญญาหรือ commitment ร่วมกัน รวมถึงการยอมรับตัดสินใจต่างๆ ร่วมกันภายในทีม เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากครับ แล้วก็นำมาสู่สภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความไม่ชัดเจน แล้วก็คลุมเครือในท้ายที่สุดครับ ปัจจัยที่ สี่ คือการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบในงาน avoidance of accountability ความรับผิดชอบในงานไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับ หากปราศจากพันธสัญญาในการทำงานร่วมกัน อีกนัยยะหนึ่งคือถ้าสมาชิกภายในทีมไม่ได้เชื่อมั่นหรือยอมรับอย่างชัดเจน ต่อแผนการที่กำหนดร่วมกันแล้วนั้น สมาชิกเหล่านี้ก็จะมีแนวโน้มที่จะไม่รับผิดชอบในงานของตนเองเช่นเดียวกันครับ ปัจจัยสุดท้ายคือการไม่สนใจต่อผลลัพธ์ inattention to results หนทางเดียวที่จะทำให้ทีมมุ่งมั่นผลลัพธ์สุดท้ายขององค์กรเป็นสำคัญ หรือ result oriented ได้สำเร็จนั้นนะครับ ย่อมเกิดจากการที่สมาชิกทุกคนภายในทีม ได้ให้ความสำคัญต่อผลลัพธ์มาเป็นลำดับหนึ่ง ในกรณีที่สมาชิกปัจเจกบุคคลภายในทีมต่างไม่รับผิดชอบในงานของตนเองนั้น มักจะนำไปสู่การมองหาหรือมุ่งเน้นไปที่ผลประโยชน์ส่วนบุคคลมากกว่าประโยชน์ร่วมกันของทีมครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสาเหตุหลักที่บ่อนทำลายทีมนั่นเอง ในโมดูลถัดไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องหลักการพื้นฐานของการเป็นผู้นำกันครับ
การทำธุรกิจนะครับในวิสัยทัศน์ของผู้บริหารหรือการสร้างพลังบวกเพื่อลดความขัดแย้งของทีมหรือการต้องการให้ทีมไปสู่เป้าหมายเดียวกันเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าไม่มีผู้บริหารคนไหนสามารถทำงานคนเดียวได้โดยปราศจากทีมอย่าลืมว่าต่อให้ท่านเก่งมีวิสัยทัศน์ทุกอย่างครบแต่ไม่มีทีม จบ คำว่าทีมไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นลูกน้องท่านเสมอไปแต่คำว่าทีมนี้อาจจะเป็น ซัพพลายเออร์ vendor ที่ท่านไว้วางใจก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นทีมเดียวกันเหมือนกัน การจะทำยังไงให้แฮนด์นะครับก็มีด้วยกันสามข้อเช่นกันหนึ่งบอกเป้าหมายผลลัพธ์ที่ต้องการให้ชัดเจน ผู้บริหารหลายท่านนะครับที่สูญเสียทีมไปมาจากเรื่องง่ายๆนี่แหละครับคือไม่สามารถบอกเป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่ชัดเจนได้อย่างเช่นคุณต้องการยอดขายสิบล้าน แต่คุณกลับบอกว่าทำยอดขายให้มากกว่าปีที่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าปีที่แล้วมากกว่าด้วยเรื่องอะไร มากกว่าด้วย product ไหนมากกว่าด้วยธุรกิจอะไร ขั้นตอนทำยังไงผู้บริหารไม่บอกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าทีมงานของเราบางครั้งนะครับระดับความเก่งกล้าสามารถไม่เท่ากันลองนึกภาพครับผู้บริหารคนเดิมมาบอกว่าเราต้องการเป้าหมาย เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว สิบล้านบาท เราจะกระตุ้นยอดขายจาก หนึ่ง สอง สาม ด้วยขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม ซึ่งเรากำหนดให้ผู้รับผิดชอบ หนึ่ง สอง สาม ถ้าท่านติดปัญหาอะไรหรือต้องการเครื่องมือ support อะไร สามารถแจ้งผมได้ทันทีเพื่อให้บรรลุเป้าหมายกันแตกต่างจากผู้บริหารท่านแรกไหมครับแค่เดินมาเข้าห้องประชุมแล้วบอกว่าต้องการให้ยอดขายโตขึ้นสิบล้านบาทหรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เดินมาถึงบอก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจากไปเลยกับผู้บริหารชุดที่สองที่บอกขั้นตอนมาเรียบร้อยใครรับผิดชอบใครดูแลอะไรสุดท้ายอย่าลืมนะครับเป็นสิ่งสำคัญเป็นหัวใจเลยนะฮะที่สร้างพลังบวกให้ทีมงาน ถ้าท่านติดปัญหาอะไรต้องการการ support อะไรหรือผมสามารถช่วยแชร์อะไรได้ขอให้ท่านบอกผมได้ทันทีเพื่อเราถึงเป้าหมายเดียวกัน นะครับพนักงานหรือลูกน้องหรือทีมงานนะครับจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทอดทิ้ง นี่คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ผู้บริหารต้องชัดเจนและจบด้วยการประโยคที่ลูกน้องไม่รู้สึกทอดทิ้งนี่คืออันที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่สอง คือ นะครับ ทีมเวิร์ก นะครับทีมเวิร์กนะครับหลายท่านอาจจะมองว่าอ๋อทุกคนต้องมาทำงานร่วมกัน นะครับถึงจะเรียกว่าทีมเวิร์กห้ามแตกแยกห้ามแตกต่างนะครับบางครั้งผมเจอบางองค์กร นะครับกลายเป็นทีมเวิร์กเครียดมากนะครับคน ทำอะไรที่แบบว่าแตกต่างจากคนอื่นไม่ได้กลายเป็นกรอบความคิดเดียวกันนะครับ ผมแนะนำนะครับคำว่าทีมเวิร์ก นะครับสำหรับผมผมจะใช้คำว่า team special work นั่นหมายความว่า คำว่าทีมเวิร์กคือคือเอาจุดแข็งของทีมงานหรือพนักงานแต่ละท่านมาประกอบร่างรวมกันให้ได้ผลลัพธ์ความสำเร็จอ่านะครับซึ่งมันเป็นความ challenge มากกว่าการทำงานปกติ นะครับอย่างเช่น ลูกน้องคนนี้ถนัดนะครับด้านออกแบบ Data ให้เขาออกแบบ Data ในสิ่งที่เขาถนัดเลยเต็มที่ท่านนี้ชอบทำงาน Developer ทำไปเลยนะครับท่านนี้ชอบหาข้อมูลทางตลาดนะครับทำไปเลยนะครับเวลาผมออกแบบ Logic Design ผมจะออกแบบแบ่งเป็น ความถนัดของแต่ละคน นะครับเวลาผมเขียน logic ผมจะเขียนทั้งหมดภาพใหญ่และผมจะย่อยงานลงมาว่าแต่ละบุคคลหรือแต่ละทีมงานหรือแต่ละกลุ่มทีมหรือแม้แต่ซัพพลายเออร์
ดีครับ
แต่ละท่านถนัดด้านอะไร และให้ทุกคนไปทำในสิ่งที่ถนัด นะครับเมื่อถึงเวลาคนเอา Data มาประกอบร่างกัน นะครับทำให้แพลตฟอร์มที่หลายๆองค์กรบอกว่าต้องสร้างเสร็จ สำหรับผม หรือดีเทคเราใช้เวลาสูงสุดไม่เคยเกินหกเดือนเริ่มใช้เวลาแค่ ประมาณหกสัปดาห์ในการที่จะสำเร็จ เพราะอะไรเพราะว่าทุกคนทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับแล้วเราก็มีการนัดวันเขาเรียกว่าเป็น วัน Pitch Day Pitch Day นะครับเราจะมีการไป outing นอกองค์กรถ้าเป็นสถานะปกติก็ไปรีสอร์ทไป ที่ท่องเที่ยวแล้วเอางานทั้งหมดครับไปทำที่นั่นด้วยการประกอบร่างกันที่นั่นนะครับมันแตกต่างจากในการทำงานในองค์กรปกติกลายเป็นว่าเราคุยงานกันมาสามเดือน ใช้เวลาแค่สองวันในการ outing นะครับ แพลตฟอร์มหรือโปรเจกต์เสร็จเลยภายในแค่สองวันครับส่วนที่สาม นะครับ การที่ได้นะครับต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขา ค่าในองค์กร ครับคำว่าคุณค่าในองค์กรหมายความว่า ไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้อย่างเดียวนะลูกน้องแล้วนะครับการที่เรามอบหมายโปรเจกต์อะไรใหม่หรือเพิ่มเติมหรือเยอะขึ้น รู้สึกว่ายิ่งเขาขยัน ยิ่งเขารับงานยาก เขาก็ได้ผลตอบแทนเยอะขึ้น มากกว่าการทำงานปกติทั่วไป นะครับทำให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าในองค์กรทำให้เขารู้สึกว่า งานประเภทนี้ นะครับ เขาอยากจะทำมากขึ้นที่ง่ายคือเวลาผมมีโปรเจกต์ที่ใหญ่ยากและมาก นะครับเมื่อทีมงานอาสาทันทีผมทำครับส่วนนี้ผมทำครับส่วนนี้ผมทำครับส่วนขอให้คนนี้กับคนนี้ร่วมงานกันครับ เพราะอะไรเพราะว่าทุกคนรู้สึกว่าเขามีคุณค่ากับองค์กร ไม่ใช่แค่คุณค่าอย่างเดียวแต่เขารู้สึกเขามีรายได้มากขึ้น นะครับและเขาเป็นโครงสร้างสำคัญมากขึ้นนะครับง่ายๆคือ การจัด องค์กรนะครับให้รู้สึกว่า คำว่าหัวหน้าน้อยที่สุดมันมีความแปลกคำว่าหัวหน้าน้อยที่สุดกับประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับทั้งทีมนะครับเรามีโปรเจกต์แค่คนเดียว และทุกคนจะต้อง manage ผ่านโปรเจกต์คนนี้นะครับ ทุกคน อยากได้ตำแหน่งอะไร อันนี้ผมต้องวิธีการอยากได้ตำแหน่งอะไรคุณเขียนตำแหน่งเอาเอง นะครับแต่ รายได้ประสบการณ์ สวัสดิการขึ้นอยู่กับปริมาณงานที่ท่านรับ ปัญหานะครับในการจัดการองค์กรนะครับในเรื่องของทีมนะครับ ปัญหาใหญ่ๆผมเชื่อว่าหลายๆองค์กรประสบปัญหาเดียวกันนะครับ สามปัญหานี้นะครับได้แก่หนึ่ง นะครับ การเกี่ยงงานหนึ่งเลยการเกี่ยงงาน นะครับสอง นะครับ การไม่รับผิดชอบงานตามกำหนด นะครับเกี่ยงงานไม่พอไม่รับผิดชอบงานอีก นะครับสาม นะครับ ข้อผิดพลาดจากงานที่ทำ นะครับ ทั้งสามส่วนนี้นะครับ เป็นตัวบั่นทอนการทำงานของทีมทั้งสิ้นหนึ่ง การเกี่ยงงาน การเกี่ยงงานนะครับ บางครั้งไม่ได้มาจากตัวบุคคลแต่มาจากผู้บริหารนี่แหละครับ สั่งงานไม่เกิด สั่งงานคลุมเครือ ไม่ระบุความรับผิดชอบ งานกับตัวบุคคลทีมงานชัดเจนง่ายๆนึกภาพครับ ถ้าเป็นปลา นะครับ ระหว่างท่านแบ่งตู้ปลาเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก และให้อาหารตามเวลาที่กำหนดปลาแต่ละตัวก็จะกินเฉพาะอาหารตัวเอง แต่ถ้าท่านลองไปท่าน้ำไม่แยกเหตุการณ์เดียวกันครับ ในองค์กรผู้บริหารจะต้องสั่งงานให้ชัดเจน มอบหมายความรับผิดชอบงานให้ชัดเจนเพื่อลดการเกี่ยงงานกันว่าเธอทำสิฉันไม่ทำฉันทำฉันแบ่งงานให้ชัดเจนและแบ่งงานให้เท่าเทียมกันนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองนอกจากเกี่ยงงานกันแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คืองานล่าช้างานล่าช้ากว่ากำหนดมันเป็นผลมาจากการเกี่ยงงาน เมื่องานล่าช้ากว่ากำหนดนะครับ ส่วนใหญ่เกิดจากผู้บริหารเช่นกัน ผู้บริหารไม่กำหนด time frame ให้ชัดเจนว่าท่านต้องการงานเสร็จเมื่อไหร่ เสร็จโดยใคร เสร็จยังไง ก็มักจะมีปัญหาว่าอ๋อเดี๋ยวไปค่อยงานค่อยๆงานก็เสร็จก็ผู้บริหารไม่บอกก็ทำไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ผู้บริหารนอกจากสั่งงานเป็นรายบุคคลแล้ว จะต้องกำหนด time frame ในการส่งงานให้ชัดเจนก่อนถึงวันส่งงานต้องมีการ tracking งานครับ ระหว่าง ต้นทางกลางทางไปปลายทางต้องมีการ tracking งานติดตามงานตลอด เพื่อให้ทีมงานรู้สึกว่านี่คืองานที่สำคัญ นะครับ แล้วในขณะที่ท่าน tracking งานระหว่างทางท่านจะประเมินได้ด้วยว่าพนักงานหรือทีมงานท่านนี้เหมาะสมกับงานนั้นไหมหรือเขาต้องการความช่วยเหลือไหมซึ่งบางครั้งทีมงานไม่ยอมพูดแต่ในฐานะที่ท่านเป็น ซี อี โอ ท่านต้องเข้าใจให้ได้ว่าทีมงานกำลังประสบปัญหาอะไรด้วยการ tracking งานแต่ละช่วงงานนะครับ ส่วนที่สาม นอกจากเสร็จงานงานเสร็จไม่ตรงเวลาแล้วเสร็จแล้วดันผิดพลาดอยู่เพราะอะไร เริ่มจากผู้บริหารอีกเช่นกันครับ ผู้บริหารกำหนดเป้าหมายผลลัพธ์ของงานไม่ชัดเจน นะครับ งานผิดพลาดอย่าไปโทษลูกน้องนี่คือสูตรสำคัญเลยโทษตัวเองนี่แหละครับผู้สั่งงาน นะครับว่า ปัญหาคือ คนไม่เคลียร์ไหมความรับผิดชอบไม่เคลียร์ไหม นะครับผลลัพธ์ที่ท่านต้องการ นะครับท่านต้องการให้ไปซ้ายทำไมลูกน้องถึงไปขวาท่านต้องถามลูกน้องว่า ทีมงานของท่านทำไมถึงไปขวา ลูกน้องจะบอกดีว่าก็เพราะพี่สั่งงานแบบเพราะท่านสั่งงานแบบนี้ท่านต้องการแบบนี้แสดงว่าเราต้องกลับมาดูตัวเราครับว่าการสั่งงานของเราเคลียร์แค่ไหน ทำไมถึงมีการเข้าใจผิดนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องสื่อสารกับพนักงานของท่านให้มากที่สุด ทำให้เขารู้สึกว่าเมื่อเขาติดปัญหาเขายินดีจะคุยกับเรามากที่สุด หรือถ้าเขาไม่ต้องการคุยกับ ซี อี โอ เขาต้องคุยกับผู้บริหารหรือหัวหน้างานมากที่สุดแค่นี้ครับ ส่วนที่สามก็จะจบไปทีสุดท้ายแล้ว ปัญหาในการบริหารทีมในองค์กรนะครับและเกิดปัญหาบ่อยที่สุดคือหนึ่งคือ การเขียนงาน นะครับสองนะครับ ความล่าช้า สามความผิดพลาดในองค์กรหรือการทำงานของพนักงาน นะครับสามส่วนนี้กระทบกับคำว่าทีมมากที่สุดแต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อมีผลกระทบในทีมเป็นเพราะ เราสื่อสารกับองค์กรของเรากับพนักงานของเราผิดพลาดหรือไม่ แก้ที่อะไรผู้สั่งงานนั่นแหละครับคือสิ่งที่ดีที่สุดและ handle ทีมไม่ให้แตกแยกนะครับและไม่ให้เกิดปัญหาสามข้อนี้ที่ผมแจ้งมา
จาก ที่คิดที่เป็น กระซ้อนเนี่ย มากครับ แยก
เช้าไม่ไม่ได้ให้น้ำเปล่าอะไรเข้าร่างเลย มันมัทฉะเลือดเขียว
ซ้อนในตัว ในแบบ การออกเป็นสองรูปแบบ พลังงานบวกหรือลบ Explanations of a Team เรียนรู้ปัจจัยที่บ่อนทำลายทีม ในหัวข้อนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ห้าปัจจัยที่
ตั้งแต่ไม่ ตั้งแต่ลดนมวัวไม่หิวโหดอะไรแบบหายเลยของหวานเลย ใช่ยังกินอยู่แต่ว่าน้อยลงแล้วไงเมื่อก่อน นมอย่างน้อยพี่ต้องกินแบบ มันต้องนมเปรี้ยวต้องโยเกิร์ตต้องนมกล่อง เป็นนมแบบส่วนหนึ่งของชีวิต เรือใช่ไหม
บ้านที่
อืม
เดี๋ยวพวกนี้นะคะ เอาอะไรเอาตายแล้วนะคะ ไกลเลย
เอายัง
เอาไว้ทำอะไร
เรือ
ก่อนจะได้ มีให้สามห้า
หา
ถามให้ทำอะไร
ไม่ได้ ดูดอยอะไร
พี่ลองทำอะไรกัน
เออ